เซนครับ Official
พี่ดีมตื่น พี่ดีม
เฮ้ยนัดอ่ะอ้าว
เออไม่พี่
เอ๊ะเสียงเหมือนฝันเหรอวะ
ไหวปะเนี่ย
เออช่างแล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ยเอ้าที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้หนูไม่รู้ลงไปถามพ่อไหม
โอเคโอ้ กูหลับไปกี่วัน
ลงไปกินข้าวอาบน้ำแต่งตัว
โอเค แต่งโอ้โห หลับไปนานปะเนี่ย
โคตรนานนะพี่นานแบบโคตรโคตร
รอขนาดนั้นเลย
ใช่ อ้าว
แล้วพ่ออยู่ไหนอะ
พ่ออยู่ในห้องปะ พ่อ
ฮะว่าไงลูก
เอา
อ้าวดีม
คุณสกายผมหลับไปกี่วันเหรอครับ
ตื่นแล้วเหรอ อ๋อดีมนายหลับไป4 วันได้แล้ว
ฮะ4 วันไม่ตายเหรอเนี่ย
ใช่ ว่าแต่นายก็เหมือนนายมีเหมือนนายไม่มีสติแล้วนายยังลุกมาได้นายไม่คุยกับใครเลย
เหมือนอยู่นะพี่
อ๋อก็คือไม่มีสติแต่ตอนนี้ผมหิวข้าวหิวน้ำมากเลย
ใช่ หิวข้าวหิวน้ำมามาตามมาตามมามา
อ๋อไม่ใช่หมาครับ
เอ้ยในตู้นี้มีของกินมีน้ำอยู่
อ๋อเอาไข่แล้วกันเออ คุณสกายไปไหนละมึงไปไหนละคือช่างมันผมลืมละที่เหลือไปไหนที่เหลือไปไหนใช่ใช่
อยู่นี่ อ๋อที่เหลือน่าจะอยู่อีกหลังหนึ่งนะ
รอ แล้ว
ใช่แต่ผมมีอีกสองคนจะแนะนำให้คุณรู้จัก
มีอะไร ทำไมผมไม่รู้จักใครเหรอ
มีตามผมมา
ฮะใครอ่ะ เออ
โอ้ว่าสวัสดีครับ
ใครอ่ะ เออ
อ๋อสวัสดีครับ
คุณชื่อดีมหรือเปล่า
เออครับ
เห็นที่นี่ก็พูดกัน
ทำไมล่ะครับ
ยินดีที่รู้จักนะครับผมชื่อเจมส์นะครับผม
ครับเจมส์
ส่วนคนที่ชื่อจอห์นนะครับ
จอห์น
จอห์นหัวขาวชื่อจอห์นเหรอครับ
เออคนนี้ชื่อจอห์นครับผมชื่อเจมส์ผมชื่อเจมส์
อ๋อคนนี้เจมส์คนนี้จอห์นอ๋อโอ้ย ไอ้ซอสไอ้ซอส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครเป็นอะไร
แล้วคุณสองคนนี้มีอะไรเหรอ มาทำไมอะครับ
มันเป็นเขาคือคนที่เราเจอระหว่างทางก่อนที่มาที่เมืองนี้
ผู้รอดชีวิตเหรอ อ๋อแล้วเขาเป็นอะไรอะ
ผมต้องขอบคุณพวกคุณมากๆเลยผมเกือบตายถ้าพวกคุณไม่มาเจอพวกผมก่อนแล้วก็ผมคงตายไปแล้วแหละ
ใช่และ
และ
จอห์นจอห์น
จอห์น
จอห์นคุณอายุเท่าไหร่นะ
ผม29แล้วครับ
อ้าว
29แต่หน้าแม่งไป38แล้ว
ผมไม่ได้
ก็พอดีเขาไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่หรอก
บ้า อืม
โกนหนวดโกนเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม
ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณดีม
ครับยินดีที่รู้จักครับคุณเจมส์ ครับ
ครับครับ
ที่รู้จักนะครับ
อีกอย่างหนึ่งเจมส์เขาเป็นหมอ
เอ้าเอาเหรอครับ
ใช่ใช่ผมเป็นหมอด้วย
อ๋ออย่างนี้ก็ช่วยตรวจผมหน่อยหรือว่าผมอาการดีขึ้นยังไงผมรู้สึกยังปวดปวดตรงขาอยู่เลยอะ โดนเศษ
เออได้
การเลย
ระเบิด
เลยครับ
เออ
ได้เลยได้เลย
ผมต้องนอนต้องนั่งไหมครับเดี๋ยวผมนั่งให้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมนอนให้ก็ได้
เออ อันเนี้ย
ผมหันก้นให้
เออ
เนี่ยครับขาผมอะ
เพราะว่านอนอีกสักพักหนึ่งน่าจะหายดีแล้วแหละ มันแค่ปวดนิดหน่อย
รอแต่
พยายามอย่าเดินเยอะเท่านั้นเอง
อืม
ใช่ใช่
แล้ว
ป่ะเราไปหาคนอื่นดีกว่า
ที่ โอเคงั้นเดี๋ยวผมมานะครับคุณเจมส์คุณจอห์นครับ ครับผม
เออได้ครับเจอกันครับผม
ครับ
ครับผม แล้วเอ้ยคุณสกายแล้วคุณจอห์นเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม้ ไม้ จอน
เป็นหมอเหรอ
จอนเขา จอนเขาเหมือนเป็นชาวนาที่อยู่แถวนี้นะ
อ๋อ อ๋อ แล้ว
ไม้ คนอื่นอยู่ไหนอะ
หนู หนูหิวขอทำอาหารก่อนพ่อไปหาเลย
โอเค
เออไม่ฝากต้มมาม่าให้หน่อยดิ ขอบคุณมาก
ได้ได้ฮะ
ใช่มาม่า
เฮ้ยพี่ตื่นทั้งทีพี่ต้องกินอะไรที่มีประโยชน์บ้าง
ไม่ขอมาม่าอยากกินมาม่าแค่นี้แหละแบบ
อะไรอะไร
ตามมาเร็ว
ครับ
เดี๋ยวนะบ้านอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมนะ
เดี๋ยว
เออนี่ไงตอน
มีอีกหลังด้วยเหรอ
ใช่มีอีกหลังหนึ่ง
สรุปที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้เดี๋ยว
มันบ้านมันติดกัน
เป็นเมืองเหรอ
ใช่
โอ้
มันคือเมืองอีกเมืองหนึ่ง
อุ้ย
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกอยู่ว่าอย่าวิ่งเยอะ
เอาเอา เอาโอ้ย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 เจ็บ
เอาเปิดประตูให้ผมด้วย
เปิดเปิดบอกรหัสมาก่อนครับ เอา
เราคนบ้านเดียวกัน
จะเปิดทำไมล่ะ
อุ้ย
โอ้แล้ว
ตามมาเร็ว
เอ่อ
คือที่นี่มันคือที่ไหนแล้วครับคุณสกาย
มันคือเมืองข้างๆกับที่เราอยู่
เพราะ อ๋อเหรอ
ใช่อยู่ข้างๆกัน
แล้วปรสิตไปไหนหมดอ่ะคุณสกาย
ไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่ ยังเจออยู่บ้างนะระหว่างทางตอนมาที่นี่
อืม อ๋อเออแล้วก้าวเป็นไงบ้างครับ
เก้า
อ๋อครับ ไม่ได้
พี่
ฮะ
ฟังผมนะพี่
เออ
เขาตายแล้ว
ฮะ
ถึงจะไม่เห็นศพก็เหอะแต่ระเบิดตุ้มตามขนาดนั้นนะไม่น่ารอดหรอก
เอาแล้วไม่ไปเช็คหน่อยเหรอว่าอาจจะยังไม่ตายก็ได้
ถ้าไปพวกเราก็โดนฝั่งนั้นจับสิพี่
โอ้ย
อย่าลืมนะว่าพี่เขาเอาหน้าไปประชันหน้าเลยอะ
เสียไปอีกคนนะเนี่ย แล้วที่เหลืออย่าบอกว่าตายหมดแล้วอ่ะ
ที่เหลืออยู่นี่ที่เหลือ
ยัง
อ๋อเหรอ
ก็อยู่ตรงนี้ข้างบนนี้
อ๋อเหรอ แล้วไอ้วินตายยังไงไอ้วินตายแล้วใช่ไหมเย
วิน่วินตายแล้ววินตายแล้ว
เย
เออ่ เขาอยู่ไหนกันนะ
อยู่ไหนกันหมด
นั่นสิ
เดี๋ยวมีใครอยู่ไหม
เออนี่
เฮ้ยเข้ามา
เฮ้ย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  อะไรเนี่ย ใจะเย็นกูเอง
อ๋อ
แล้ว
งั้นพี่คุยไปเลยนะ
เดี๋ยวไม่มาเข้ามากันก่อนกูทำตัวไม่ถูกมาสิกูเพิ่งฟื้นกูจะรู้เรื่องอะไรกันไหมล่ะเออพวกมึงนี่แม่งก็
โอเคโอเคโอเค
ก็คนที่ hurt ที่สุดก็น่าจะ พี่บอสเอะ
ทำไมอ่ะ
ก็ พี่ไม่ได้ยินเหรอตอนที่เขาตะโกน ตอนพี่ก้าวเขาระเบิดตัวเองอะ
จำไม่ได้เลยจำได้แค่ว่าวิ่งออกมา เท่าที่จำได้นะ
ใช่คุณเราวิ่งออกมาแล้วคุณก็หมดสติ แบกกันไม่หวั่นไม่ไหวเลย
แล้วชุดผมหายไปไหนเนี่ยโอ้ตาย แล้วคือยังไงบอยโอเคไหมครับ
บอยเขาโอเคแต่ เขาไม่ค่อยพูดเลยช่วงนี้
ก็ ร่างกายโอเคแต่จิตใจผมไม่รู้นะ
แต่ตอนเนี้ยร้อน
เดี๋ยวบอยเอานะทำไงได้ว่าเมืองแม่งเป็นอย่างนี้แล้วอะ เสียไปตั้งกี่คนแล้ว3 กว่าคนแล้ว แตม นัด9แล้ว วินด้วยใช่ไหมไอ้วินก็ตายแล้ว
วิน
ยังยังยัง
เอ้าแล้วใครบอกตายแล้วกูก็เอ้ยผีหลอกไอ้ห่า
อยู่เมื่อกี้ใครนินทาพี่
เอ้าก็มีคนบอกว่ามึงตายแล้วกูก็กำลังจะฉลองเลย
บอกยิงทะลุไส้เลยใครบอก
เดี๋ยวเอาปืนมาจากไหนเนี่ย
ไปหามาพี่ก็ช่วงที่ไม่ช่วงที่ผ่านมาพี่ช่วงที่ย้ายมาอยู่เมืองเนี้ย
อ๋อ แล้ว ไอ้บอยเอาไงกับบอยเนี่ย
ปล่อยไว้เถอะพี่เดี๋ยวก็ทำใจได้อะ
ยังไงก็ เดี๋ยวมานะขอไปอาบน้ำก่อน
แล้วออมสินน่ะอย่าบอกนะอ๋อ โอ้ยคือ
ปากต่อ
ใครก็ได้เล่าให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างระหว่างมาใครก็ได้ขอคนนึงเล่าที
จัดเลยสกาย
กำลังหาห้องอาบน้ำห้องน้ำอยู่ไหนไม่รู้
มีการ
ผมอาบด้วยสิผมไม่ได้อาบหลายวันละ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้แก้ผ้าสักหน่อย อ๋อ
เออ
โอ้
โอ้ผู้หญิงเข้ามาทำไม
อยู่นี่ อาบด้วยพี่อาบด้วย
คุณสกายหยิบสบู่ให้
อาบอาบ
ไม่ได้
ผมหน่อยดิ
เอาไปก็ได้
สบู่อยู่ไหนอะเราไม่มีสบู่อ๋อสบู่อยู่นี่
เอาเนี่ยคุณสกายเอ้ยคุณสกายสบู่ตก คุณหยิบสิ
อุ้ย
เฮ้ย
ยอก
ทำไมมันออกไม่ได้
อันนั้นไหนคุณสกายช่วยเล่าให้หน่อยว่าเรื่องมันเป็นยังไงมายังไง ว่าไงคนเรา
เรื่อง อืมโอเคไปดีกว่า
ผมลาส้วมแล้วผมลาส้วมแล้ว คุณสกายเล่าก่อนเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันข้างล่างดีกว่า
โอเค
อ่ะไปไป
บอยเอาลงมาเพื่อน กินข้าวกินน้ำกินปลากินไก่กินปุ้งปิ้งปังไมามาม่าได้ยังอ่ะ
มาม่าเหรอหมด
อ๋อ โอเคไม่เป็นไร
มาหมด
มีไข่ต้มมาเอามา
เอา
อ่ะแล้วทีไม่อื้อหือเอาไป
ขอบคุณครับ ทรัพยากรอาหารเราเสบียงเราพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอเห็นแบบข้างล่างนี่เต็มไปหมดเลย
เรา
ก็พออยู่ได้อะพี่ ก็เยอะอยู่นะอืม
เยอะเยอะนิดนึง
เยอะเลยอะ
เหรอ
เออคุณสกายคุณสกายเออ
ก็เยอะอะ
ผมรบกวนหรือเปล่า
อ๋อไม่รบกวนมานั่งด้วยกัน
นั่งได้ครับ
มานั่งเลยนั่งเลย
เออเอาผมไปก่อนก็ได้ผมเกรงใจอะ
มาคุยด้วยกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับนั่งได้ครับเนี่ยเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
ก็ได้ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
แล้วไอ้หนวดอ่ะเอ้ยไม่ใช่คุณจรนะครับคุณจร
อ๋อเขาออกไปด้านนอกครับไป
จอน
สำรวจนิดหน่อย
อ๋อแล้วเขาจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่หรอกครับ เขาอยู่ได้
โอเคครับ คุณสกายเล่ามาว่าเรื่องเป็นยังไงตั้งแต่ผมสลบไป คลิปยังไม่จบนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ต่อนะครับวันนี้เนี่ยพี่ดิมมีเว็บดีๆมาให้น้องๆเล่นนะครับผมนั่นก็คือเว็บ ATM-spin นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่ม ID เกม Free Fire นั่นเองนะครับผมมาขั้นตอนแรกเราสมัครสมาชิกกันเลยนะครับผมสามารถสมัครด้วย Facebook ก็ได้นะครับแล้วทางเว็บเนี่ยมีสอนวิธีสมัครและเติมเงินด้วยนะครับผมแต่ผมเนี่ยสมัครไปเรียบร้อยแล้วสิงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนละกันนะครับผมมาแล้วครับทุกคนเว็บนี้นะครับมีสุ่มอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมอันแรกเลยนะครับก็คือสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับผมอันที่2เนี่ยจะเป็นสุ่ม ID หมวก F นะครับผมและอันที่3จะเป็นสุ่มเพชรน่าสนนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับสุด Exclusive เลยนั่นก็คือสุ่มคอมมือถือ Gaming Gear เฮ้ยโคตรเจ๋งอะทุกคนอย่างนี้ต้องเติมหน่อยละเราจะสามารถเติมเงินได้ทั้ง3ช่องทางเลยนะครับทุกคนดูด้วยนะครับว่าอันไหนเนี่ยเปิดการใช้งานบ้างนะครับก็ใครที่เติมเงินไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับทางเว็บเนี่ยมีสอนอยู่แล้วครับผมนะอ่ะเรามาลองสุ่มสักหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะสุ่มท่าปักธงนะครับผมก็เราสามารถเพิ่มโอกาสนะครับเพื่อลุ้นรับของแรงนะครับผมหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับก็ลุ้นอยู่ดีนะครับนะงั้นเรามาจัดกันเลยละกันนะครับนะมา เฮ้ยเกือบได้เพชรบ้าเอ้ยมาอีกรอบแล้วกันนะครับนะไม่ยอมเว้ยมา เฮ้ย โอ้60เพชร มาอีกรอบมาอีกรอบครับทุกคนผมไม่ยอมนะครับมา เฮ้ยทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเฮ้ย ผมช็อกเลยเฮ้ย What ได้มาเฉยอ่ะโอเคครับผมพอเราสุ่มได้แล้วนะครับให้เราทักไปที่เพจนี้เลยนะครับผมเพจนี้มีชื่อว่า atm-spin.com เติมเกมสุ่มรางวัลนะครับโอเคส่งข้อความไปเลยนะครับ พี่ครับผมสุ่มได้ ID ท่าปักธงครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยจากนั้นนะครับรอเขาตอบนะครับเห็นว่าเว็บนี้เนี่ยรับซื้อคืนด้วยนะถ้าเราไม่อยากเล่นนะครับทุกคนอ่ะตอบมาแล้วทุกคนงั้นโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปกันโลดนี่ทุกคนผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวผมทำท่าให้ดูนะครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่สุดตรงลำโพงวัดโคตรจ้าวครับทุกคนเป็นไงนะครับโอเคครับใครที่อยากมีแบบผมนะครับเว็บนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะครับทุกคนก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับทุกคนเว็บนี้มีชื่อว่า atm-spin.com นั่นเองนะครับผมอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละเราไปดูคลิปของเรากันต่อได้เลยครับผมไป
ตั้งแต่สลบไปก็ผ่านมาได้4 วัน เดี๋ยวนะตีบอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่นี่คุณสกายครับ
อ๋อ ขอโทษขอโทษมองไม่เห็น
คือแล้
ไม่ค่อยได้พัก
วผมเป็นยังไงอะอาการผมอะ
ก็ไอ้วันแรกนะมีละเมอบ้างมีละเมอถึงนัดกับเก้า
มีละเมอไหม
บ่อยมาก
คือผมจะเล่าให้ฟังทุกคนเลย ก่อนที่ไมค์จะปลุกอะได้ยินเสียงนัดด้วย ได้ยินเสียงนัดมาปลุกด้วยว่าพี่ดีมพี่ดีม
ผมว่า
บ้า
ไม่แต่
เขาคือใครเหรอ
พี่หลอน
ไม่มันคงเป็นความฝันแหละเป็นน้องชายของพวกผมเลยครับ
จะ คิดถึงละมั้งลุง
ก
พี่หลอ็นน่ะเออพี่
ติดเชื้อกลายเป็นปรสิตแล้วก็โดนยิงตายไปแล้ว
ตายแล้ว
จะซ้ำเติมกูทำไม
อ๋อผม ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ครับ
ใช่ อ้าวแล้วเราถึงไหนแล้วอะ
เอ้า
ก็
ทรัพยากรอาหารเป็นไงบ้าง
ตอนที่
อ๋อ
ช่วงพักฟื้นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อทรัพยากรอาหารเราได้มาจากคุณ เจมส์กับคุณจรเขาช่วย
อืม
หามา
ขอบคุณมากครับคุณเจมส์
เออไม่เป็นไรครับ เป็นการตอบแทนด้วย
อ๋อครับเออแล้วไปเจอกันได้ยังไงอ่ะ
เจอกันระหว่างทางตรงมันทางเข้าเมืองเนี่ยมันจะมี สวน นาไร่นาอยู่แล้วเราเข้าไปพักอยู่วันหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็เจอสองคนนี้
อืม แล้วเออไอบอยนี่โอเคไหม
เขาโอเคครับผม
ก็เงียบยาวอ่ะ
รู้แล้ว เรา ออกไป เดินทัวร์ข้างนอกกันไหมไปโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้
อ่ะ ได้ครับ
คุณสกาย
ครับ
ผมว่าต้อง
ต้อง
ไปดูโรงพยาบาลแล้วเผื่อมีของอะไรมั่ง
ให้เราไปแล้วโรงพยาบาลอยู่ทางไหน
ใกล้ๆนี่เอง
เดี๋ยวนะแล้วให้ผมเดินเลยเหรอ
ไม่ต้องห่วง เดินแค่นี้เอง
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆได้
เดี๋ยวผมขึ้นไปเตรียมของกันนะ
อืมไปด้วย
อาการเขาดูแย่มากเลยนะ
ใครจะไปมั่ง
ผม
พี่บอยเขา
พักดีไหมหรือยังไงดี
ว่าไงคะ
ไปก็ได้พี่ผมว่าพี่ไปเผื่อมีปัญหาอะไรมันพี่ได้หนีไปคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
เจมส์
อื
เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน
มันไม่ไกลเท่าไหร่ผมว่าคุณน่าจะเดินไหวอยู่แหละ
ม โอเคครับ
ดูลาดราว
งั้นก็ได้ครับ
เราจะได้ไปดูสถานที่
แล้วชุดเกราะผมกระเป๋าผมไปไหนแล้วครับ
ชุดก็อยู่อีกหลังหนึ่ง
เอาเหรองั้นไม่เป็นไรครับไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าไม่น่าจะเจออะไรหรอกครับ อืม
อืมเพราะคนอื่น
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนดีกว่านะเพื่อน
งั้น
เอาไว้ก่อนเลย
ไปเอาปืนหน่อยก็ได้
ไปก่อนก็ได้ปะ เพราะปรสิตพวกมึงก็เคลียร์กันหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แถวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
แถวนี้มันโล่งแล้วพี่เพราะว่าเรา
นี่นี่นี่ทางอยู่นี่
อ้าว
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
รังไหนเนี่ยอ๋อ
ระวังรั้วด้วยนะกูเตือน
โดนมาแล้วเพื่อน
มันเป็นรั้วไฟ <laughs> รั้วไฟฟ้า
ไหนอะ
อุ้ยเหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือบอลมือบอล
เออ
อ้าวโทษมือลั่น
พี่
มึงต่อยกูเหรอ
เฮ้ย
มึงต่อยกูเหรอหึ
อย่าตีคนเจ็บอย่าตีคนเจ็บอย่าตีคนเจ็บแม่งตีกันใจเย็น
ได้
ไม่งไหนอะ
นี่อยู่ในตู้เซฟเก็บอย่างดีเลย ไม่ได้ล็อกรหัสไว้
เฮ้ยไม่ใช่กระเป๋าผมนะอันเนี้ย
กระเป๋าอยู่นู่น
อ๋ออันนี้ โอเคกระเป๋าผมชุดเกราะผมอยู่ไหนวะอ๋อนี่ชุดเกราะผมอยู่นี่ แล้วปืนผมล่ะ M4 ผมอยู่ไหน
ปืนอยู่นี่
อ๋อกระสุนน้อยด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวผมคุณสกายผมรอข้างนอกแล้วกัน
ใช่ ได้เลยฝากเช็คด้วยว่าข้างนอกมีอะไรไหม
โอเคผมพร้อมแล้วไป
วินอยู่นี่ไหม
อืม
จะเอารถไปไหม
ไม่ต้องหรอกอยู่ใกล้แค่นี้
โรงพยาบาลอยู่ข้างๆนั่นเอง
เออหนูไปด้วย
โอ้
มาตามมาแล้ว
ไปด้วยก็ได้นะ
ไปด้วย
ไหนอะโรงพยาบาลโอ้ทำไมเมืองมันใหญ่จังแล้วมันล้างแปลก
เดี๋ยว ไม่มี
เอ่อพี่ดีมทางนี้
ๆหื เอาทางนี้เหรอ
ทางนี้เพื่อน
โอ้ขาลืมไปจะผาดโผนไม่ได้
อุ้ย
บอก
ลืม
ดูก็เยอะแล้วก็กระดูกก็ไม่แข็งแรงอย่าเยอะอืม
แล้ว
อะไร
อ๋อ
อะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
มึงน่าจะตายไปเลยเนี่ยน่าจะโดนปรสิตฆ่าตายไปเลยนะ
มันยังผมว่าไม่ยอมตายแล้วครับบอกเลย
เฮ้ย
ทางสะดวก
โอ้โหทำไมมัน
โอ้ โห
อบร้อนอ่ะ
ก็มันไม่มีแอร์พี่
มันไม่มีไฟฟ้าใช้อ่ะ
ที่นี่มันถูกทิ้งร้างมานานมากแล้วเลยล่ะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เออ
เรียบร้อยน้ำโคตรเน่าเลย
อะไร เป็นไรไหมคุณ
เนี่ยมันลิฟต์คุณ
ไม่เป็นไรครับ
ลงมาทางนี้แป๊บนึงเดี๋ยวลงไปรับกัน
อุ้ย
ไปมาชั้นบนไหมทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมถือปืนรอเผื่อมีอะไร
โอ้โอ้อย่าตี
ไหวกันไหม ไหวกันหนู
ไหวครับ
สบายดีครับ
คนเจ็บอะคนเจ็บแขนเอาไหวไหม
โอ้โห เมืองสวยจังเลย
ตายว่ะเพื่อน
เดี๋ยว ฆ่าเลยเก็บเป็นอาหารแต่ผมไม่อยากฆ่าโอ้ขา
อย่าบอก
อ๋อ
ว่าอย่า
อ๋อ อ๋อ โอ้
ไม่ฟังกันเลยทางลงดีๆก็มี
เย้ย เฮ้ยใครยิง
มีคนยิงกระต่าย
ใครยิงอะไร โอ้ตกกระจายหมด โอ้โหทำไมมึงสวยจังวะ เฮ้ยเกือบตกอู้อู้
ระวังนะฮะ
อะไรครับคุณเจมส์
ก็ดูสภาพเมืองสิ
โห
มันถูกทิ้งร้างมานานมากจริงๆผมเคยอยู่ที่นี่นะ
แล้วคุณเป็นอะไรมาก่อนเหรอครับ
แต่ ผมเคยเป็นหมอทำงานอยู่ที่นี่แหละ
อ๋อ
แต่วันหนึ่งพวกปรสิตก็โผล่มา แล้วมันก็ฆ่าเพื่อนร่วมงานผม ตายหมดเลย
เสียใจด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก
งั้นเรากลับเลยไหมไม่น่าจะมีอะไรละ
เออผมมีที่หนึ่งที่ให้พวกคุณดูอยู่
เพราะมันก็มืดแล้วด้วย
อ้าวที่ไหนครับ
มันอยู่ชั้นล่างสุดของโรงพยาบาลนี้เนี่ย
โอเคครับไป
ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า
ถือปืนไว้รอก่อนก็ได้ครับ
แต่ว่าผมโดนห้ามบ่อยมากตอนผมทำงานที่นี่
โอ้
เฮ้ยสกายเป็นไรคุณสกาย
เจอซอมบี้
อ๋อ คือจะบอกว่ากระสุนผมไม่มีสักอันเลย เฮ้ยซอมบี้ชิบหายแล้วปืนไม่มีเฮ้ยโอ้ย
อยู่ไหน
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ไหน
โอ้กระสุนหมด
ว้ายว้ายอย่ามาแล้วขอโทษขอโทษ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหน
ปืนไม่มีด้วยกระสุนก็หมดโอ้ยปืนก็มีแต่กระสุนหมด มึงมา โอ้ยเดี๋ยวมาแต่กระแตนก็ได้วะเออแค่นั้นแหละเฮ้ย
โอ้ยมัน
ไปแล้วกูไปแล้วกูออกมาได้แล้ว
รีบขึ้นแล้วเร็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 ว
ขึ้นมาคุณสกาย
คน
ขึ้นมาดิออมจิ๋มขึ้นมาโอเคมืดหมดเลยอะ
ชั้นล่างสุด
โหอากาศอบอ้าวมาก
พี่เอาปืน
เจม
ไหน แล้วออมสินไม่ใช้ปืนเหรอ
ไม่เป็นไรพี่หนูว่าอยู่กับพี่น่าจะดีกว่า
โอเค
เฮ้ย
แล้วที่เหลือไปไหนอะ
ระวัง
อ๋อกระสุนหมด
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
ถอยเข้ามาเข้ามา อยู่ข้างล่างเพื่อน
อยู่ข้างล่างเหมือนกันเพื่อนแต่ไม่เจอพวกมึงเลย เจอแต่คุณสกายน่ะ
อยู่ไหน คุณอยู่ไหน
นี่
เราไม่มีไฟ
อยู่ไหนกันน่ะ อ๋อเจอแล้ว
กลับบ้านกันก่อน
ไว้
มันเริ่มมืดแล้วน่ะ มันเริ่มมืดแล้วเรารีบกลับบ้านกันก่อนดีกว่า
ผมว่าเรารีบกลับบ้านดีกว่า
ปิดประตู
โอ้โห
ปิดประตูแล้ววิ่งทุกคน
ไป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 ทุกคนวิ่งออมสินมานี่เร็ว โอเค ออกมามาทุกคนรีบออกมาไม่
กลับก่อนเลยกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวผมกันให้เองกลับไปก่อนเลย
ซอสหลบดิซอส เฮ้ยโอ้โหใครมันยิงวะ
ทุกคนรีบมาแล้ว
ไปกลับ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 เฮ้ยคุณจอน
เร็วเข้าเร็วเข้า
ครับว่า
กลับกลับกลับครับกลับครับ ใครมันยิงกูวะเมื่อกี้โอ้ไม่เป็นงานเลย
ดีมามาเข้ามา
ใช้ธนู
เข้ามาไงหมดมันจะกายกลับมา
วิ่ง
ออมสินอยู่ไหนออมสินเอาไปเอาไปออมสิน
มาเร็วมาเร็วเข้ามาเข้ามา
ปิด
คุณสกาย
ว่าไง
ทำแผลเพิ่มหน่อยผมโดนปืนยิง
เดี๋ยว เปิดประตูเร็ว
เปิดสิมึงยิงกูไม่พอมึงจะโง่อีกวู้ คุณสกายครับผมไม่ไหวแล้วผมเจ็บ เจ็บมาก
ฝากทำแผลให้ด้วยขอดูคนอื่นก่อน
ผมลืม
ได้เลยได้เลย
คุณสกายแผลผมเปิดอะแผลที่แขนซ้ายเปิด
อยู่นิดนึงนะคุณดีม
อ๋อครับครับครับ
มาเข้ามา
อ๋ออ๋อ